ข่าวแรกของเราวอร์มคอกันก่อนเลย
ค่ะ
ยังไง
โอ้ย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 
โอ้
ไม่ได้พาไปงานแต่งนะจ๊ะ
ยังไงล่ะ
เออ
ขึ้นคอนโดใหม่
โอ
นี่มาร่วมแสดงความยินดีกับเสี่ยนนท์เสี่ยวของบอสโจยมนินค่ะเมื่อวานนี้ถือฤกษ์ดีวันที่5
้ ค่ะ
กุมภาขึ้นคอนโดใหม่เรียบร้อยเลยนี
ป๊าด่ติโท
นะคะคือด้วยพื้นที่คอนโดอาจจะจำกัดไม่งั้นแล้วก็ขบวนกองยาวมาแล้ว
โอ
ต้อง
ดิ
้
แน่นอน
ฉันจะโห่นำตั้งแต่คนแรกเลย
เดี๋ยวนะ
อยู่แล้ว
แต่ใดๆบอสโจแต่งตัวชิลมาก
สบายสบายกันเอง
สะพายยามมาจากสี่เลยบ่
เขาบอกว่าสนิทกันมากคุณผู้ชม
ค่ะ
เออ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันหลายคนหนึ่งในนั้นก็นี่แหละผู้บ่าวสะพ้ายามเนี่ยแหละจ้ะบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งมาร่วมยินดีด้วยทางเสี่ยนนท์เนี่ยก็ถือฤกษ์ดีนะคะ
ค่ะ อ๋อ
11:09 น.
โอ้เนี่ยอุ้มพระมาเลย
ทำพิธีแล้วก็ตั้งขบวนหน้าห้องกันคุณผู้ชมคือปกตินี่นะพูดก็พูดพี่น้องอีสานบ้านเรานี่นะถ้าขึ้นบ้านปุ๊บเขาจะเดินรอบบ้าน
ค่ะ
ใช
3 รอบขึ้นบ้านใหม่นะคุณ
ใช่
่
ผู้ชมแต่นี่แบบพื้นที่คอนโดไงจะมาเดิน 3รอบได้ไงล่ะเพื่อนบ้านด่ากันพอดี
ยุคใหม่อะเนาะ อุ๊ย เลขห้องสวยอยู่เด้อ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก่อนจะแวะไปเลขห้องเมาส์นิดหนึ่งเขาตั้งโต๊ะทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำห้องขอให้อยู่เย็นเป็นสุขหลังเสร็จพิธีก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับเสี่ยนนท์แล้วก็แม่บีขอให้เฮงๆปังๆคุณผู้ชมขาแล้วก็ดูคลิปกันให้ดีๆคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าห้องไปทำพิธีสะดุดตาเหมือนพี่แจ็คเมื่อตะกี้แหละสะดุดตาเลขห้องคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นี่ไง
ชี้เลย
และน้องอุ๋งอิงนี่นะคะถือว่าเป็นเจ้าแม่โชคมาถึงปุ๊บเนี่ยลูบลูบถูถู
โอ้
เอ
ลูบลูบถูถูเลย
หมานหมานหมานห
นะ
อ
มาน
เลขที่ห้องก็คือ 298/15
นี่
อ๋อ
298/15 เนี่ยคุณผู้ชมนะ และไอ้1551เนี่ยมันตรงกับเลขอะไร น้องแป้งล่ำ
อ
อ๋อ๋เมื่อวานไงเซี
อที่ไปเสี่ยงเซียมซีใช่ไหม
น้องแป้งร่ำสุวนารีเขาไปเสี่ยงเซียมซีมาได้15คุณผู้ชมค่ะอ่ะเขาคือ
ยมซี ค่ะ
อ
อืม
298/151
อ๋อ
า
151 5115
เออ
เนี่ย
อ๋อห้า
มาแล้วนะ
วนๆอยู่เงี้ยแหละนะ
5 1เป็น5นะคะสูตรคูณไปอีกนะแล้วแต่ละคุณผู้ชม
เอาเข้าไป แต่ใดๆก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะ
อา